สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย เอส ห้าสิบ ตลาดของเรานะครับ ล่าสุดพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับทำเบรกเทรนสามเหลี่ยมปากปิดแล้วนะครับ แล้วก็มีการ pull back มาในระยะหนึ่งเนาะก่อนที่จะมีการดีดตัวขึ้น คาดหวังการทำกำไรในเป้าบริเวณ supply zone นะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนถ้าใครเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็ให้ล็อกกำไรไว้ก่อน เนื่องจากมีสัญญาณกลับตัวแล้วก็สัญญาณยืนยันแล้วในภาพสั้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ถือหุ้นอยู่ run profit ไปตามรูปแบบราคาของหุ้นรายตัวไปเนาะ ก็น่าจะมีกำไรกันทุกคนนะครับ ทั้งคนที่ถือหุ้นแล้วก็เทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เลยนะครับ กลยุทธ์ของ เอส ห้าสิบ ก็ยังเป็นการย่อซื้ออยู่นะครับ ในการทำกำไรรอบสั้นเนาะ ในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราปิดทำกำไรเนี่ย เราหลังเราปิดทำกำไรไปแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรารอเก็บผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะย่อลงมาได้แถวประมาณ เก้าแปดแปด แถวๆนี้ เดี๋ยวเรารอเก็บของเพิ่มดูอีกทีนึงเนาะ อ่า เพื่อเล่นรอบรอบสั้นนะครับ ทีนี้ปฏิทินข่าวครับ หลังจากที่เงียบเหงากันมานานนะ เราไปเซอร์ไพรส์ในวันจันทร์ก็คือเจอข่าวนอกตารางของลุงพาเวลนะครับ ก็ยินขอแสดงความยินดีกับคุณพาเวลด้วยเนาะ ได้เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐสมัยที่สองนะครับ ทีนี้ในวันนี้เองเนี่ยมีปฏิทินเก่า มีปฏิทินข่าวสำคัญอะไรบ้าง มี พี แลม ครับ จี ดี พี นะครับ ราย quarter เนาะของทางอเมริกา ซึ่งอันเนี้ยน่าจะมีอิทธิพลพอสมควรกับตลาด ทั้งในส่วนของตลาดดอลลาร์แล้วก็ทองคำ แล้วก็สี่ทุ่มครับ มี Core พี ซี อี Price Index เนาะ ก็สองตัวนี้ครับ ถ้ามาตามคาดการณ์เนี่ยจะกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงอีกนะ ถ้ามาตามคาดการณ์นะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจหรือที่ติดตามเลยคือเขาจะพลิกโผไหม คือถ้าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบรุนแรงทีเดียวนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะ ก็สำหรับนักเรียน เดี๋ยวรอพาเทรดกันหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น่าจะอยู่กันยาวเลยแหละ ตั้งแต่ทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวรอดูด้วยกันอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูคู่ บี ที ซี นิดนึง บี ที ซี ยังอยู่ในลักษณะของ Sideway Down นะครับ การ Swing Down แบบนี้กลยุทธ์ที่เราแนะนำเทรดก็คือแนะนำให้เทรดฝั่งขายเป็นหลักนะ ฝั่งขายจะได้เปรียบกว่าฝั่งซื้อนะครับ ฝั่งขายจะได้เปรียบมากกว่าฝั่งซื้อ ล่าสุดพอดีเลยมีสัญญาณกลับตัว เพราะฉะนั้นก็หาจังหวะในการเทรดใน time frame เล็กลงมาก็คือ สิบห้า นาทีเนี่ย ในการหาจุด overbought นะครับ หาจุดที่เขา overbought แล้วเทรดฝั่งขายจะได้เปรียบกว่านะครับ ดีดเด้งขายครับสำหรับ บี ที ซี เนาะ แล้วก็ไฮไลท์วันนี้สำหรับในส่วนของราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำล่าสุดเมื่อวานตามแผนเลยก็คือ ดีดขึ้นตัวขึ้นมาจากกรอบของ หนึ่ง ช่วงบริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะครับทำแท่งยืนยันครับ ยก low ตามสูตรเลย ยก low ตามสูตร ตอนนี้ราคาก็สวิงยก low อยู่เป็น uptrend สวยงามนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้เนาะที่ราคาเขายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้เนี่ยก็เป็น uptrend ชัดเจนแล้วนั่นเองนะครับ ก็กลับมาใน scope ของ time frame ใหญ่ ซึ่งเราจะเห็นว่าใน time frame สี่ ชั่วโมง เป็นการกลับตัวของราคาแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ ของราคาทองคำเนาะก็คาดหวังการดีดตัวในระยะสั้นครับมองที่บริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ละกัน หนึ่งแปดหนึ่งแปด ประมาณนี้เนาะ เป้าแรกก่อนเป้าแรกจะบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์สาม นะครับ เป้าถัดไปประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งแปด ประมาณนี้ ก็เล่นตาม time frame ตามรอบไปนะครับ ทีนี้ถ้าดูความสัมพันธ์ของช่วงเวลาเนี่ย มีความเป็นไปได้ครับที่ช่วงเย็นหรือดึกคืนนี้ หลังจากราคาทดสอบบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์สาม เนี่ย ราคาจะปรับตัวย่อพักฐานลงมาจากช่วงของการ panic ก่อนนะครับ ก็คือลดลงมาจากอิทธิพลของข่าวเพื่อย่อย่อยก low แล้วดีดตัวขึ้นต่อ ดีดตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ก็วางเป็น scope ของแผนไว้สั้นๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะได้เป็นแนวทางเนาะสำหรับราคาทองคำวันนี้ก็ย่อซื้อครับ ราคาทองคำวันนี้ก็ย่อซื้อนะครับ ทองคำย่อซื้อบิตคอยน์ดีดเด้งขาย แล้วก็ เอส ห้าสิบ รอย่อลงมาแล้วซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนสำหรับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง